มาซื้อไก่เอฟดีที่ร้านจะกรดนายครับ้นเลยขึ้นเลย,เลยโอ้ไก่ไหมครับไก่จากบ้านไหมชอบกินเหรอครับไก่เคเอฟซีโอ้โเอาไก่อะไรมาครับวิ้งแซบเหรอแล้วไก่น้องไก่ทอดเหรอโอ้โไปกันเถอะ Beat. Sooner or later they all will be gone Why don't you stay on?